ความแตกต่างในแง่ อายุราชการที่เหลือนะครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์เหลือสองปี พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงเหลือหนึ่งปีพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เหลือสองปีการที่อายุราชการเหลือไม่เท่ากันมีผลต่อการพิจารณาของกตรไหมครับจากประสบการณ์ของ
ก็เป็นข้อพิจารณาครับเพราะว่าโดยหลักการเนี่ยเราก็แน่นอนนะครับคนที่
ท่านรองเอก
มีอายุราชการเหลือมากกว่าเนี่ยเราก็เห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมี กรณีที่ครม.มีมติไว้ด้วยซ้ำไปว่าถ้าหากว่าจะแต่งตั้งผู้ใดเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงระยะเวลาในเรื่องของการดำรงตำแหน่งก็คงจะมองเรื่องการต่อเนื่องการที่จะทำตามนโยบายต่างๆให้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปในกรอบระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นหลัก ที่เขียนกำหนดไว้ว่าเหลืออายุราชการอยู่ปีหนึ่งตั้งไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงจะต้องพิจารณาประกอบกับ ข้อเท็จจริงอื่นๆอีกหลายประการถ้าจะเปรียบเทียบไปเห็นคุณว่าวิทย์นะครับการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพเนี่ยก็ทราบที่ปรากฏเป็นข่าวบางเหล่าเนี่ยก็ก็มีอายุราชการเหลือปีเดียว
ก็เป็นได้
เป็นได้นะครับก็ณเวลานี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องมีเหตุผลประกอบให้ชัดเจนในทุกเรื่องมิฉะนั้นแล้วเนี่ยในบริบทกฎหมายที่เป็นนิติรัฐเนี่ยแล้วยิ่งมีข้อกล่าวหาข้อร้องเรียนนะครับเรื่องฟ้องร้องเรื่องพิจารณาในมุมมองอื่นๆเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ผู้มีอำนาจผู้บริหารยิ่งเป็นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ท่านก็คงจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้อยู่พอสมควร
ในในแง่สายสัมพันธ์ทางการเมืองของสามท่านนี้คือสังคมไทยโดยเฉพาะสังคมตำรวจถ้าจะไม่หยิบปัจจัยนี้มาพิจารณาเลยมันก็คงจะ มองข้ามข้อเท็จจริงข้อนี้ไปนะครับท่านท่านรองเอกครับอย่างพลตำรวจเอกกิตรัตน์เนี่ยก็อาจจะ มองว่าสายสัมพันธ์อาจจะโยงใยกับอดีตผบ.เด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ซึ่งก็จะโยงกับ อดีตผบ.ปัด โยงกับสายพลเอกประยุทธ์อ่าส่วนท่านพลตำรวจเอกธนาก็อาจจะโยงกับสายบ้านป่าเนื่องจากว่าประวัติการรับราชการของท่านเคยทำงานกับท่านพลตำรวจเอกพัชรวาท สองปมทางการเมืองอะไรลักษณะนี้มันจะมีผลต่อการพิจารณาไหมครับ
ผมเอาหลักก่อนนะครับในกฎหมายตำรวจเนี่ยมาตราหกสิบนะครับกำหนดไว้เลยนะครับว่าการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรนะให้เป็นไปตามระบบคุณธรรมนะจะไม่ได้เอาเรื่องอะไรความคิดเห็นทางการเมืองหรืออะไรเนี่ยมาเป็นข้อจำกัด ส่วนกรณีที่มีการกล่าวขวัญหรือมีผู้วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
คนนี้สายนี้คนนี้สายบ้านป่า
เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยโดยณเวลานี้ก็ คนในเนี่ยที่จะบอกได้นะครับ อย่างผมเนี่ยบอกคุณวราวิทย์ได้ ว่าน้องๆทั้งสามท่านเนี่ยเติบโตมายังไง แทบจะไล่ได้ทุกตำแหน่งเลยครับว่าเขาเป็นสารวัตรที่ไหนเป็นผู้กำกับที่ไหนทำงานมากับผู้กำกับท่านไหนอย่างไรที่จะเอาความสัมพันธ์ส่วนตัว ยกตัวอย่างว่ายกตัวอย่างที่ท่านรองท่านหนึ่งเคยเป็นในเวรของ ผู้บังคับบัญชาท่านนี้เป็นขั้วการผมคิดว่าเป็นการคิดที่
อ่า
ตีกรอบหรือ ไม่ได้มองในเชิงสร้างสรรค์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆต่างๆเหล่านี้เป็นคนเก่งเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ เป็นผมเป็นผู้บัญชานะผมก็เรียกมาใช้สอยสามท่านเนี่ยผมผมเคยทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฉะนั้นจะเอาประวัติการรับราชการว่าไปโยงกับใครว่าเป็นสายนั้นสายนี้มาพิจารณาท่านรองเอกคิดว่าไม่ได้
ครับ ผมผมไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคนที่คิดอย่างนั้นเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ เราคงจะต้องมองว่าเราทำไงที่เราจะได้ คนเก่งคนดี นะครับมามาเป็นผู้บัญชาเพื่อบริหารจัดการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในขณะนี้นะครับเพื่อกอบกู้วิกฤตศรัทธาดังที่คุณวราวิทย์ก็ได้รับรู้รับทราบมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
โดยสรุปแล้วปีนี้มันมันจะเดือดไหมถ้าเพราะถ้าผมเทียบกับบรรยากาศปีที่แล้วปีที่แล้วก็ถือว่าดุเดือดนะเพราะมันก็มีเหตุการณ์ก่อนจะเลือกผบตรปีนี้ท่านรองเอกคิดว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงจะราบรื่นหรือจะติดขัดต้องยื้อไว้ก่อนหรือยังไงครับ
ผมผมยังมั่นใจนะครับว่าในบริบท การเมืองที่ท่านนายกก็เพิ่งมาดำรงตำแหน่งแล้วก็มาเป็นประธาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นที่จับตานะครับเนี่ยพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ เสร็จจากคุณวราวิทย์เนี่ยผมยังต้องไปอีก สองสาม รายการเนี่ย
ช่วงนี้อธิบายกับสื่อเยอะหน่อยให้คนเข้าใจขั้นตอน
ครับก็ก็ตรงนี้ก็ยินดีครับเพื่อเพื่อจะสื่อสารให้เห็นว่าเอ่อเรา เรามั่นใจนะครับว่าท่านนายกเนี่ยก็คงจะ ทำหน้าที่ประธานกตล.ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ได้ตัวผบตรเนี่ยที่ จะมา กอบกู้ภาพลักษณ์แก้วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นภายใต้ข้อจำกัดอย่างเป็นที่หวังเพราะว่าก็เป็นที่ทราบ
ครับ
ท่านก็ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บัญชาสูงสุดนะครับท่านนายกนั้นท่านรับผิดชอบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าถ้ากัดกระดุมเม็ดแรกผิดในเรื่องของการแต่งตั้งผบตร ก็มีบทเรียนผ่านมาแล้วปีหนึ่งผมคิดว่าคง
ครั้งนี้ไม่เหมือน
ประวัติศาสตร์คงจะไม่ไม่ซ้ำรอย แล้วก็หวังว่าจะได้ตัวผบตรนะครับที่จะเป็นหลักนะครับบริหารจัดการนำพาให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนต่อไป
ครับ